อดึดใส่หนู กราบสบายดีเบิร์ดสู่คู่สู่คนทุกใจทุกมุมที่นะฮักทุกท่าน วันนี้ข้อยก็พาน้องๆมาเฮ็ดหัวเนาะป้องกันแบะ เพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมาหั่นแบะมันเข้าไปอยู่เทิงกลางไร่ของเฮาเนาะ ก็เลยต้องได้กั้นไว้เนาะ ส่วนหลายอยู่เทิงไร่ของเฮานี่มีแต่แบะแหละเข้าได้ ส่วนสัตว์แนวอื่นนี่บ่สามารถเข้าได้ เพราะว่าแบะนี่ถึงว่ามันจะเหี่ยวจะเลิกส่ำใดก็ตามมันสามารถปีนได้เนาะ ถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดหัวแบบดีๆแท้มันจึงกันได้ โอเคมาแต่ทุกคนติดตามเบิ่งกับพวกเฮาได้ในหนึ่งวันมื้อนี้ หัวที่เฮาจะเฮ็ดนี่แม่นเบื้องลุ่มเนาะ เพราะว่ามันขึ้นมากกับเบื้องลุ่มเนาะ เฮาเห็นฮะคนย่างตามทาง น่าจะแม่นเขาออกป่าหรือว่าเขาให้นี่แหละ อดืดนี่ส่วนหลายมีแต่มันขึ้นให้ตลอดเนาะ แบบว่าเฮาเข้าป่าเข้าห้วยนี่มันบ่ยอมไปนำเฮาเลยเนาะ ถ้าว่าเฮาขึ้นให้นี่มันไป เพราะว่าให้อันนี้มันใกล้บ้านแน่ แบบว่าเฮาไปใกล้มันบ่อยากไปปานใดแล้ว บ่คือแต่ก่อนนะดืด เดี๋ยวนี้มันขี้คร้านหน่อยนึงเนาะ แต่พูดหาพี่นี่เฮาเบิ่งแล้วเนาะ หน้าผามันน่าจะสูงเนาะ มันขึ้นบ่ได้ดอก จากนี้ไปพุ่นจึงคอยเบิ่งเนาะ ว่าบ่อนใดมันสามารถขึ้นได้ เฮาจะเฮ็ดหัวบ่อนนั้น คือบ่อนนี้นี่สูงที่สุดเลย เพราะว่าบ่อนนี้นี่ดินมันเจือนเนาะ เขาเฮ็ดทางอยู่ลุ่ม แบบว่าเขาจกเอาดิน พอดีช่วงหน้าฝนนี่มันเจือนลงอีกเนาะ เฮ็ดให้หน้าผานี่สูงขนาด น้องชายสองคนก็ย่างไปแล้วเนาะ เฮาเฮ็ดให้ใกล้เส้นทางแบบนี้นี่เฮาเฮ็ดรั้วบ่หนักปานใดเนาะ มีแต่รั้วป้องกันแบ้ แต่แบ้นี่มันฉลาดสุดๆเนาะ สัตว์ทุกชนิดที่สามารถปีนได้บอนเหวบอน หน้าผานี่ ก็มีแต่แบ้นี่แหละนะ ที่ปีนได้ นะ ไม้ที่เศษเหลือนี่เฮากองไว้เพื่อเฮาเฮ็ดเป็น ฟืนเนาะ เฮาจูดไว้ก็ดนเนาะ หญ้าบางบอนมันก็โป่งแล้ว ความจริงนี่ถ้าว่าฝนบ่ตกนี่เฮาสิจูดช่วงเดือนสี่นี่แหละ จูดแล้วก็ปลูกข้าวเลยเนาะ หญ้ามันยังบ่ทันโป่ง แต่เฮาจูดก่อนแบบนี้นี่เวลาเฮา ปลูกข้าวนี่เฮาต้องได้เสียหญ้าอีก เพราะว่าหญ้ามันโป่งแล้ว โดยเฉพาะนี่ ต้นแคมเนาะนี่ มันโป่งไวขนาดต้นแคม ฮะน้องแยก จักเรานั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่น ส่วนอีกน้องชายคนหนึ่งนี่บ่เห็น ฮะอาดืดออกมาจากป่า อาดืด ใส่หนูอาดืด มานี่อาดืด อาดืด ใส่หนู หนูหนูหนู อยู่ใส่หนู ฮะ มันเลาะไปเมื่อยละละ มันบ่ได้หนูซ้ำ ความจริงถ้าว่าแบบเฮาทางให้ใกล้ๆเนาะ น่าจะมีหนูแต่ว่า ให้อยู่นี่ใกล้บ้านนี่บ่ค่อยมีหนูแล้ว ถ้าว่ามีหนูนี่ดืดมัน ดุคือกันเนาะมันซอกหา อันนี้เบื้องที่แบะมันขึ้นได้เนาะ เพราะว่าพ่อได้มาเบิ่งแล้วมื้อวานนี้ เพิ่นว่ามันขึ้นอยู่นี่เนาะ ເຮົາຊິຍ່າງລົງໄປເບິ່ງວ່າມັນແມ່ນແທ້ຫຼືບໍ່ ຖ້າວ່າແມ່ນນີ້ເຮົາຈະເຮັດບ່ອນນີ້ເລີຍເນາະ ເຮົາກັ້ນເນາະ ບ່ອນນີ້ເຮັດຮົ້ວ ເຮັດຮົ້ວກະບໍ່ແມ່ນຊິເຮັດແບບລະອຽດເນາະ ເຮັດສ່ຳກັນແບ້ນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ແຫຼະບ່ອນທີ່ແບ້ຂຶ້ນໄດ້ ແຕ່ບ່ອນນີ້ນີ້ກະໜ້າຜາສູງຄືກັນ ແຕ່ມັນສາມາດຂຶ້ນໄດ້ຄືກັນເນາະ ມັນປີນຂຶ້ນ ນີ້ ມັນປີນຂຶ້ນແລ້ວກໍມັນເຂົ້າໄຮ່ຂອງເຮົາເລີຍເນາະ. ບາງທີນີ້ເຮົາຈະເຮັດຮົ້ວນີ້ ເຮົາກັ້ນບ່ອນນີ້ເລີຍເນາະ ກັ້ນບ່ອນນີ້ໄວ້. ປະເພດແບ້ ຖ້າວ່າບ່ອນໃດແບບມັນຮົກແຮງ ມັນກໍບໍ່ມາດອກ. ສ່ວນຫຼາຍແບ້ນີ້ມັນຊອກຫາບ່ອນມັນແປ້ນເນາະ. ເຮົາປີນນີ້ກໍບໍ່ຢາກໄດ້ ແຕ່ວ່າແບ້ນີ້ມັນປີນມາແບບງ່າຍໆເລີຍ. ເຮົາຈະອັດຮົ້ວນີ້ບ່ອນນີ້ເລີຍເນາະ ຈາກຕົ້ນແຄມເບື້ອງນີ້ໄປຫາຕົ້ນແຄມເບື້ອງນັ້ນເນາະ ເພາະວ່າຈາກນີ້ໄປພຸ້ນກະມັນຮົກແລ້ວ. ເວລາເຮົາເຮັດຮົ້ວແບ້ນີ້ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງເຮັດແບບມັນແປ້ນເນາະ ເຮັດແບບຮົກໆເອົາເນາະ. ເຮົາເອົາໄມ້ຈາກແຄມໄຮ່ຂອງເຮົາ ເອົາເຂົ້າໄປລຸ່ມໜ້າຜາເລີຍ. ບ່ອນນີ້ບ່ອນໜຶ່ງບ່ອນເຮົາກັ້ນໄວ້ເນາະ ທີ່ພໍເຫັນມັນເຂົ້າມາມື້ວານນີ້. ຖ້າວ່າເຮົາກັ້ນໄວ້ບ່ອນນີ້ນີ້ ເຮົາເບິ່ງອີກສອງສາມວັນຕໍ່ມານີ້ ຖ້າວ່າມັນບໍ່ຂຶ້ນແລ້ວ ສະແດງວ່າມີແຕ່ບ່ອນດຽວບ່ອນນີ້ເນາະ. ຖ້າວ່າມັນຂຶ້ນມາອີກ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເລາະເບິ່ງອີກທົ່ວ. ເຮົາເຮັດຮົ້ວບ່ອນໜ້າຜາແບບນີ້ນີ້ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງເຮັດສູງເນາະ ພຽງແຕ່ວ່າເຮົາກັ້ນໄດ້ ເພາະວ່າແບ້ຫັ້ນມັນຂຶ້ນມາແຕ່ລຸ່ມເນາະ. ເຮົາເຮັດສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງ ແລ້ວກະໂອເຄເນາະ.
ฮาวนี่เราใส่ประมาณ สองสาม อันเนาะ แต่เราเอามาสี่อันก็พอดีเลยใส่เบิดเลย ใส่สี่อัน สำหรับเสือกที่เรามัดนี่แม่นสิ้นเราฉีกไว้เรียบร้อย มัดไว้เลย ปีกายก็กั้นไว้แบะคือกัน ส่วนสัตว์แนวอื่นนี่มันบ่สามารถขึ้นได้อยู่ถึงไร่ของเรามันแต่แบะนี่แหละ มันได้กัดได้กิน อันหมากสาลีที่เราปลูก ถือว่าเรามัด เสาอันนี้แล้วนี่ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ ตอนนี้ข้อยก็พาน้องชายออกจาก หน้าผาแล้วเนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดหัวก็สำเร็จเรียบร้อย ต่อไปก็สิขึ้นเที่ยงไร่แล้วก็มีเวียกอิหยังที่เรา ต้องเฮ็ดเราก็จะเฮ็ดต่ออีกเนาะ แต่ว่าหัวนี่ก็เฮ็ดแต่บ่อนเดียวบ่อนนี้ มีแต่สังเกตเบิ่ง สามสี่ วันต่อมาเนาะ ว่าแบะมันสามารถเข้าได้หรือบ่เนาะ อันนี้ก็แม่นกอไม้ไผ่ที่ มีเจ้าของเนาะ เขาปลูกเองกอไม้ไผ่อันนี้ แต่ว่า เฮากับเจ้าของไม้ไผ่อันนี้นี่แม่นเฮาสมทบว่าเฮาจะมาเฮ็ดรั้วป้องกันแบะ บ่ให้แบะมันเข้าไปในกลางสวนของเฮา ถ้าว่ามีแต่เฮานี่เพิ่นบ่ให้ดอกเฮาตัดไม้ไผ่ของเพิ่นเนาะ แต่เฮามาเฮ็ดนำกันเพิ่นก็เลย อนุญาตให้เฮาตัด ที่จริงหันไม้ไผ่อันนี้ก็มันถูก อันไฟนะ มันดาดใส่นี่ ตัวนี้มันก็แห้งแล้ว ยาว ลูกเอ็น เขาจะเอาไม้ไผ่ตัวแห้งเลย จึงสบายเขาแบกบนหนัก โอ้ มีค่า อันนี้อีกบอนหนึ่งบอนที่แบะเข้าไปได้ในส่วนของเฮา เพราะว่าปกตินี่แบะนี่มันเข้าไปนี่บอนได้แบบว่าแป้นดีนะ บอนนั้นมันเข้าไปถ้าว่าบอนได้แบบว่าหญ้าหกมันก็บ่ไปดอก บ่คือสัตว์แนวอื่น แบะนี่มันเบิ่งบอนได้แบบสบายๆนะหญ้าบ่หกทางนั้นมันไปนะ เขาจะอัดไว้บอนนี้นี่ อันนี้ก็แมนปูเพิ่นนะเพิ่นเฮ็ดไว้ใน เดือนก่อน แต่ตอนนี้นี่คอยมาเฮ็ดบนนี้ให้เพิ่นมาเฮ็ดฟังเบิ่งนั้นเนาะแบ่งกันเฮ็ด เขาเบิ่งบ่ได้แบบว่ามันง่ายๆแน่แบบแบบมันเข้าไปได้นี่เขาจะอัดไว้บ่ได้แบบ หญ้าหกนี่เขาจะบ่เฮ็ดเนาะปะไว้ คือว่าเราเฮ็ดจุดนี้นี่แล้ว ส่วนไม้ไผ่อันนี้นี่เราจะเอาไปเฮ็ดอยู่เทิงอีก เพราะว่ามีอยู่เทิงบ่อนหนึ่งบ่อนที่ แบะ ย่างเข้าไปกลางสวน อันนี้จุดหนึ่งอีก เนาะ เราจะเฮ็ดจากอัน หินเบื้องนี้ ไปหาหินเบื้องนั้นเนาะ อัดไว้บ่อนนี้ ถือว่าบ่อนนี้ก็สำเร็จเฮาเฮ็ด ยังอีกบ่อนหนึ่งเฮามาซ่อมแซม ถือว่าสำเร็จเฮาเฮ็ดรั้วป้องกันแบ้ มีแต่เฮา เบิ่งอีก สองสามมื้อต่อไป ว่าแบ้มันจะเข้าไปในสวนของเฮาได้หรือบ่ ถ้าว่ามันเข้าไปได้นี่เฮามาเลาะเบิ่งอีกบ่อนใดว่า มัน ทางที่แบ้ไปเฮาจะอัดไว้อีก เฮาเฮ็ดรั้วแล้วนี่เฮามานั่งพักผ่อนอยู่ เถียงของปู่เนาะ แต่ว่าเถียง ของปู่นี้ก็เพิ่นก็ม้างออกแล้วเนาะ สงสัยเพิ่นจะเฮ็ดใหม่เนาะ เพราะว่าเถียงตัวเก่าหั้นมันต่ำโพด เพิ่นสิแปลงใหม่ให้มันสูงกว่านี้อีกเนาะ บ่อนที่ปู่เพิ่นดังไฟ อันนี้แหละสังกะสีกับ ผ้ายางเนาะที่เพิ่นปก เถียงของเพิ่น นี่เบื้องนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่ เบื้องนี้เพิ่นก็ เฮ็ดใหม่คือกันเอาไม้ไผ่เนาะ ปู่เพิ่นกำลังเฮ็ดเถียง เฮาก็เลยย้ายมานั่งอยู่แคมห้วย ปู่เพิ่นเฮ็ดเถียงก็ไวขนาดเนาะ เพิ่นมุงเรียบร้อย ในขณะที่เฮานั่งอยู่นี่นี่เพิ่นเฮ็ดเถียงก็สำเร็จไปแล้วเนาะ ประมาณสาวปลายนาทีเพิ่นเฮ็ด ถือว่ามื้อนี้เฮาก็เฮ็ดรั้วเนาะ เฮ็ดรั้วป้องกันแบ้บ่ให้เข้าไปในไร่ในสวน เฮาเฮ็ดรั้วอยู่เทิงไร่ใกล้บ้านแล้วก็ลงมาเฮ็ด รั้วสวนอีกเนาะ แต่ในสวนเฮาก็บ่ทันปลูกอิหยังหลายดอก ปลูกแต่มะเขือแล้วก็หมากอื้อหมากแตงหมากโมเนาะ เฮาปลูกไว้ในมื้อก่อน แต่อยู่เทิงไร่ใกล้บ้านนี่แม่นเฮาได้ปลูกหลายแล้วเนาะประเภทพืชผักต่างๆเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้เฮาก็ สิจบลงอยู่นี่เลยเนาะต้องขอมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเอาเนาะขอขอบใจ